รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะครับผมพบกันเช่นเคยทุกๆเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้เลย6โมงครึ่งจนถึง7โมงทางทรบ5 HD กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน 3 โลกนะจ๊ะคุณผู้ชม ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับที่เข้มมณฑลคนหล่อจะพาทุกคนไปเจอกับท่านประธานคนสวย ดรรัชนีมหานิยม ผู้บริหารของบริษัท PNK ไปดูซิว่าวันนี้ท่านประธานคนสวยและทีมงาน PNK จะพาทุกคนไปขึ้นเหนือหรือไปล่องใต้ไปแอวไหน เดี๋ยวไปติดตามรับชมได้กับ PNK Global
PNK Global 24.
ใช้ไม่ยากก็อยากให้ลองดูสิเทคนิค
ท่านเพลิน
คือปั้นดินเนี่ยนะ
ดีๆ ที่กระผมจะบอกพืชสวนพืชไร่จะอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอก มีสูตรที่ดีจะบอก อยากให้คุณลองตาม PNK สูตร
พีเคสวัสดีค่ะดิฉันดรรัชนีมหานิยมค่ะ
จุกน้อยครับผม
เพลินบริษัทปั้นเพลินค่ะ
อ่า
พี่หนูค่ะ
พี่หนูวันนี้เราอยู่จันทบุรีนะคะอยู่ตรงไหนคะพี่เพลินวันนี้
อันนี้อยู่ที่บริษัทปั้นเพลินอำเภอขลุง
ตอนนี้เราทำเกษตรอยู่ด้วยนะเกษตรสนามเป้าเพราะฉะนั้นเราเนี่ยคนไหนที่เรียกว่ามีผลไม้ปุ๊บก็สามารถที่จะมาขายให้พี่เพลินได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
พี่เพลินทำมานานยังลงเนี่ย
นานแล้วค่ะตั้งแต่พ.ศ. 2529กิโลละ4 บาท6 บาท
โอ
ต้อนนี้กิโลละ100 กว่าแล้ว
กว่า จุกน้อยต้อง
ค่ะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแม่เลี้ยงด้วยนะครับผม ผมได้ข่าวว่าช่วงเนี้ย
ค่ะ
คือชาวสวนนะครับ
ค่ะ
ตัดทุเรียนใหม่ๆ
อ่า
เสร็จใหม่ๆจะเจอปัญหา
ค่ะ อะไร
เกี่ยวกับต้นทุเรียนพวก โรครา ต่างๆใช่ครับ
หรอ
เจอค่ะเยอะมากเดี๋ยวพี่จะพาไปดูสวนของพี่เองเลยค่ะ
จริงเหรอ
ไปกันเลยค่ะ
เป็นล้งใหญ่ๆอย่างนี้ก็มีสวนกับเขาด้วย
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ว่าโรคต่างๆใช่ไหมจุกน้อยว่าเป็นยังไงโรค
ใช่ ว่าโรคอะไรนะ ไปดูเลย
ทุเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างประธานก็อยากจะรู้โอเค
ใช่ใช่ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาจากลงแล้วก็มาที่นี่แล้ว
มาถึงสวนปั้นเพลินแล้วค่ะ
สวนที่เนี่ยเขาเรียกว่าปั้นเพลิน
ปั้นเพลิน
คือปั้นดินเนี่ยนะ ปั้นดินแล้วก็เพลินเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราไปตามหาอาจารย์น้ำมนต์กับท่านสจกันเลยดีกว่า อาจารย์น้ำมนต์ เจอแล้วค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดี
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยทำอะไรกันอยู่
มาก็เรียกตามผลงานให้สวนพี่ปั้นกับพี่เพลินนี่แหละ
มาดูใบมาดูใบ
เหรอมาดูใบ
ใช่ได้มาอยู่กับพี่เพลินแล้วนะครับอ้าวแล้วเสื้อแดงนี่ใครอ่ะพี่เพลิน
ค่ะ
อ๋ออันนี้ผู้จัดการสวนค่ะ
ผู้จัดการก็เรียก
ผู้จัดการ
ดูแล
มือปืน
คน
นะสวัสดี
ชื่ออะไร
ทำ
ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรฮะ
อ่า
ชื่อหนูค่ะ
คุณหนู
อ่า
คุณหนู
โอเคเลยนะครับผม
ค่ะ
พื้นที่นี้ปลูกจำนวนประมาณกี่ต้นครับ
1,500 ต้นค่ะ
แล้วเกิดปัญหาอะไรครับที่นี่ครับส่วนใหญ่
ปัญหาโอ้ยโรคมาก
ครับโรคที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอะไรฮะรากเน่าโคนเน่าเนี่ยเหรอ
รากเน่าโคนเน่า
โรคฮิตในทุเรียนเรานี่แหละ
ใช
ใช่
่
อ่า
ไหมเลยทำให้ปัญหาเนี้ย
อืม
ลุกลามไปทั่วแปลงไปหมดเลย
ใช่ ได้มาเจอ
ท่านสจร้าน
ท่านสจร้าน
นะโหพระเอกอยู่นี่
แนะนำ ยามา
ครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท
ค่ะ
PNK เรานี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
อาการมันเป็นยังไงพี่หนู
อยู่คือเหมือนเขาจะแบบยืนต้นแล้วก็จะเหลือง
อืม
เหรอ
ค่ะ
อืม
ค่ะใบจะเหลืองใบร่วง
ใบร่วงอืม
อื
เราจะพ่นยาหรือเราจะคือแก้ไม่ได้
ม
เอาอะไรมาใช้ก็ไม่ฟื้นแล้ว
อ่า
ไม่
แหละ
ใช
ฟื้นค่ะมันก็คือ
่
อ๋อ
ค่อยๆร่วงหมดเลยแล้วก็ตาย
อ่า
เหรอ
ใช่
ค่ะ
อ้าวแต่วันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยไม่เห็นมีเหลืองเลยใบอ่ะ
ไม่มีแล้ว
อ่า
แล้วใบใหญ่แบบเนี้ยใบหนาแบบเนี้ย
ค่ะ ไม่มีเลย
ใช่
มันเป็นเพราะอะไรพี่หนู
อ่า
ก็ใช้เพชรนาคาค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนะฮะ
สูตร1 สูตร2 สูตร1
ค่ะสูตร 1สูตร 2
สูตรหนึ่งสูตรสองอะค่ะ
อ่
นี่
เห
า
อันนี้คือ
รอ
อืม
ใบใหม่นะคะนี่
นี่เหรอฮะ
แล้วก็ภูมิใจมาก
โอ้ใหญ่
ค่ะ
เลยค่ะ
ใหญ่
ใบเก่าจะเล็ก
เหรอ
อ่า
น้ำมัน
ค่ะ
นี่ใบเก่านี่ใบเก่าเล็ก
ค่ะนี่ใบเก่าค่ะค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ใบใหม่
ค่ะนี่ใบใหม่
แล้วก็ใบใหม่นี่คือ
ค่ะ
ใช่
ใหญ่อย่างนี้
ถ้าปกติ10 วัน
ค่ะ
10 วันครั้ง
พ่น1 ครั้งแต่ถ้าฝนชุกๆหนูจะ7
อ่า
วันค่ะ
โอ
ค่ะ
้
ค่ะพ่นต่อเนื่อง
ดีเลยแล้ว ที่สวนนี้เห็นบอกว่าเป็นเยอะมากเลยเกือบทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
สวนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแต่ตอนนี้ฟื้นหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
ฟื้นทั้งสวน
ค่ะ
อ่า
ไม่ต้องตัดทิ้งแล้ว
ไม่แล้ว
โอ้โห
ค่ะ
เราไปดูต้นอื่นดีกว่าท่านประธาน
ได้ค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่เชื่อหรอกไปดู
ไม่เชื่อ
พาไปดูหน่อย
เดี๋ยวต้องพาไปดู
ไป
ได้เลย
ไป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 ค่
ค่ะ
เชิญครับ
ะ
ได้เลยค่ะ
ทำไมพี่หนู
ค่ะ
ทำไมต้นนี้อยากโชว์
ต้นนี้คือใช่คือหมายไว้แล้ว
จะเลือกทิ้งอยู่แล้ว
หมายแล้ว
คือต้นเขาป่วย หนูก็จะให้คนพ่นเนี่ยคือฉีด
อ่า
เน้น
พยายามเน้น
เพชรนาคาสูตร1สูตร2เราเน้นพ่นเข้าที่ต้นด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พ่นชุ่มๆไปเลย
ฮะพ่นเปียก
อ๋อให้หนักๆ
ค่ะเปียกไป
เลย
ไปเลย
เลย
โอ้โ
คือ
แล้ว
ห
เน้นไปเลย
พ่นที่ใบอ่ะ
ค่ะ
พี่ที่ใบแล้วพ่นโฉบๆค่ะพ่น
อ่าอย่า
โฉบที่ใบ
ใช่ใช่เป็นฝอย
เป็นฝอย
กี่วันครั้ง
แต่ที่ต้นจะไม่มีปัญหาใช่ไหมอาจารย์น้ำมนต์
ๆ7
ใช่
ที่ต้นนี่พ่นได้เยอะๆได้เลย
ใช่เลย
ได้เลยค่ะพ่นชุ่มไปเลยนี่ค่ะ
แล้วไม่ใช่ฟื้นแค่แผลแห้งนะคุณผู้ชมดูใบเนี่ยโอ้โห
ใช่ ใบด้วย
ใบหายเหลืองไปเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ปลูกคู่กัน
เขามีแต่ตะเคียนคู่ แต่วันนี้เรามีทุเรียนคู่แล้วเมื่อกี้
ใช่ ค่ะ
ทำไมต้องปลูกคู่ครับพี่หนูครับทำไมต้องปลูกคู่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นต้นเม็ดค่ะ
ต้นเม็ด
ใช่เป็นเม็ด
ครับ
พอเราปลูกเสร็จเดี๋ยวเราจะทาบ
โอ้
เพราะโคนเขาจะเป็นแบบว่าต้นเม็ดเขาจะแข็งแรง
ใช่ไม่ได้แข็ง
อ
ใช่เขาจะแข็งแรืง
แรง
ม
ครับผม
ใช่แล้วเราจะทาบเข้าหากันนี่สวย
โอ้โหใบนี้สะท้อนแสงเลยท่านผู้ชมดูดิ
ต้นแหละ
นี่นะต้นเล็กๆใครที่เพิ่งเริ่มปลูกใหม่นะใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
ค่ะ
เรานี่รัดอ่อนหมดเลยนะ
ใบ
ใช่
ใหญ่
ใบใหญ่ด้วยใบนี่เงาเป็นมันเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหแล้วแตกรัดตลอด
รัดไม่หยุด
รัดไม่หยุดเลยต้นรัดดีมากแตกแล้วมันแตกแบบรอบเนาะมันไม่ได้แตกแค่ยอดกระโดง
ค่ะ
ค่ะมันจะแตกเป็นพุ่มไปเลยค่ะ
อย่างเดียวมันแตกรอบ เป็นพุ่มเลย
ตามแตกแล้วหรอ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดมากครับนี่ฮะ
อืม
มาอีกแปลงแล้วพี่เพลินนะบอกว่าสวนนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นโรคเหมือนกันเลย
ใช่
ใบเป็นยังไงครับพี่เพลิน
อืม
ใบเหลืองร่วง
ค่ะ
เป็นลาเหมือนอย่าง ใบสีชมพูอะไรเนี่ย
โอ้ราสีชมพูลงเหลืองหมดทั้งแปลงเลย
อ๋อ
ค่ะ
แต่วันนี้มาเหลืองไหมท่านประธาน
อืม
ไม่เหลืองเลย
เขียวปึ๊ดเลยเขียวมันเลยนะ
เขียวเลย
ใบ
ครับผม
เขียวแล้วก็สวยด้วย
มันสวยมาก
อ๋อก็ได้ใช้
เออ
นะคะ
ผลิตภัณฑ์ของเราเหมือนเดิม
ที่ประธานเห็นเนี่ยก็คือว่าโหเนาะเขาเป็นแผลไปหมดเลยทุกๆ
อืม
เกือบทุกต้นเลยอ่ะ
ครับ
เนาะ
สั่งตัดแล้วอ่ะสั่งโค่นหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
มีคนเขาเข้ามาแล้วเขาจำไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่า มันโตขึ้นเยอะเขาถึงบอกเอ๊ะ
อ๋อ
อืม
ใช่สวนเฮียปั้นหรือเปล่าเขา
อ๋
อ่
ก็ถามหนูบอกว่า
อ
า
ใช่เขาเอ๊ะแปลงนี้ใช่แปลงกระดุมไหมหนูบอกว่าใช่
เหรอ
เขาบอกเอ้าจำไม่ได้เมื่อก่อนจะต้นเล็ก
ค่ะ อ๋
ผิดหูผิดตา
ๆตามาก
อ
โอ้โหมันเพิ่งมาผิดตาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ใช่คือ
นี่เอง
ใช่ใช่
เขารัดไม่หยุดนะคะเขาจะรัด
อ่า
โตแล้วโตอีกใครอยากโตเหมือนทุเรียนเอาปุ๋ยผมไปพ่นด้วยนะครับ <laughs> โตเอาโตเอาเลย
ค่ะพอ
นะฮะ อ่ะบอกกล้องผมเลยอยากแนะนำอย่างไรครับผมพี่
อ่า อ่า หนูบอกเข้าไป
เอาหนูเข้าไปเอาหนู
ไม่หนูก็อยากให้มาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
หนู
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าหนูทำเองหนู
อืม
จะเห็นความแตกต่าง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทำทีแรกแล้วแบบ มันท้อเหมือนกันนะคนทำแล้วเนาะคือ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ทำแล้วไม่ดีอ่ะใครก็ถามอ้าวหนูไปทำสวนเฮียปั้นยังไงทุเรียนตายหมด
ค่ะ
อ๋อ
ใจไม่ดีแล้วเขาไม่ได้โทษเฮียก็โทษหนู
อ๋อ
<laughs> ใช่ หนูก็บอกเฮียทำไงดีเฮียก็พยายามหามา
อืม
พอเจอยาตัวไหนหนูก็จะแบบเป๊ะเป๊ะติดต่อได้ค่ะ
เออ ได้เลย
เดี๋ยวหนูบอกวิธีใช้ให้หมดเลย
เบอร์โทรศัพท์
สอนด้วยนะสอนด้วย
สอนด้วยสอน
ใช่
นะโอ้โห
ด้วยรับสอนด้วย
ค่ะ
นะ
อยากบอกลูกไร่ว่าให้มาดูได้เลยนะให้เอาไปใช้
ค่ะ ค่ะ
ประหยัดต้นทุน
ค่ะ
แล้วดีเห็นผลเร็วใบมันมาก
ค่ะ โอ
สมบูรณ์
้
ต้นแห้ง
รัดไม่หยุดเลยค่ะ
โอ้โหนะฮะ
อื
ครับก็สุดท้ายแล้วครับท่านประธานครับด้วยความประทับใจในวันนี้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เรามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ได้ผลดีๆแบบนี้แล้วได้ผลไวด้วยมั่นใจไหม
อืม
ค่ะ
ครับผลิตภัณฑ์ของเรามั่นใจไหมครับ
มั่นใจมั่นใจค่ะ
ดีจริงไหม
จริง
จริง
ยกนิ้วให้กล้องผมหน่อยดีจริงนะครับผมโอ้โห
โอ้
หมดเวลาหรือยังท่านประธานวันนี้
หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์น้ำมนต์
หมดอีกแล้วโอ้ไม่น่าถามเลยถามท่านประธานทีไรหมดเวลาทุกที
หมดเวลาอีกแล้วนะคะเราจะเจอกันแบบนี้ได้ทุกๆวันอาทิตย์เลยค่ะในช่อง
นะ ครับผม
5 เนาะ
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เวลา 6:30 ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว
เอารีบลาไปไหนยังไม่ได้แจกของเลย
โอ้กะแกล้งจะลืมซะหน่อย
โอ้ยนะท่านประธานนี่นะไม่อยากแจกของ
ไอเนี่ยอะไรเอ่ย
อ๋อเมาส์สเปรย์ของ PNK ของเรานะครับผม
3 ใช่ค่ะ 3 หรอ
3 รางวัลคำถามในวันนี้มีอยู่ว่า หลงทุเรียนเนี่ยนะของพี่เพลินพี่ปั้นเนี่ยชื่อหลงว่าอะไร
คำตอบข้อที่1ค่ะ
หลงปั้นเพลิน
อ้าวใช่เหรอ
ค่ะ ไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะปั้น
ใช่เหรอ
หลอกไหม
เพลิน
หลอกไหมอ้าว
หลอกไหม
หลอกแน่เลย
หลอกแน่เลย
หนูเพลินผ่านประจำผ่านประจำไม่ดีไปซื้อทุเรียนทอดประจำไม่หนูเพลิน
จริงเหรอ โกหกไม่ดีนะ พี่สอจอ มันจะเสียผู้ใหญ่นะ
หนูเพลิน
หนู
โอเคครับ
โอเค
คำตอบข้อที่1คือลงปั้นเพลิน
ค่ะ
คำตอบข้อที่2คือลงหนูเพลิน
ค่ะ
ส่งคำตอบของท่านมาได้ที่ Facebook Fanpage ของบริษัท PNK Global หน้าจอนี้เลยนะครับผม3 รางวัลเมาส์สเปรย์ของเราบวกกับ
ค่ะ
พัดโบกหลวงปู่คำ
ผม หลวงปู่ค่ำด้วยนะครับครับก็หมดเวลาของเราในวันนี้จริงๆแล้วนะครับผมอย่าลืมติดตามรายการของเราครับเกษตรสนามเป้าทางช่อง
ห้า
กดเลข5นะครับผม
ในเวลา 6:30 นะคะทุกๆวันอาทิตย์ตอนเช้าๆแบบนี้เลยค่ะดิฉันดร.รัชนีมหานิยมค่ะ
ธีรเมธกิติเสนีคุณครับ
สจ.ล้านชัยรัตน์ปิ่นแก้วรัตนบุรีพลเตครับ
และก็ทีมงาน PNK ของเราทุกท่านเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่
ทุกท่านเลย
EP หน้าครับผมเจอกันครับ PNK สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ ครับแล้วในวันนี้ครับเราก็ได้มอบผลิตภัณฑ์ดีๆจากท่านประธานดร.รัชนีมหานิยมครับผม
ค่ะ
คอลลาเจนจาก PNK แล้วก็สบู่นะครับซุยกุจาก PNK ครับมอบให้พี่เพลินกับพี่หนูด้วยนะ
ใช่
ค่
ครับ
สวยๆและ
ะ
รวยๆด้วยค่ะ
นะครับผมสวัสดีครับมอบให้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ